สวัสดีครับพี่น้องปองปายเอาอาน้องนุงสู้ขู่สุคนครับผมบ่าวปุ้ยจุ๊ผักครับมื้อนี้มื้อนี้ครับพี่น้องตอนเที่ยงๆครับมื้อนี้ มีบ่าวถนอมมากินน้ำครับพี่น้องจากช่องเล็กๆน้อยๆแล้วครับจากต่อไปแล้วก็สิช่องใหญ่อยู่
ยามใดมันสิใหญ่ติ
<laughs> ยามใดมันสิใหญ่สิ
เอาวันนี้ครับพี่น้องมีตัวแดนแฟนที่ขึ้นฮอดครับพญาน้อมปากแปร พอคือเก่ามื้อนี้เมื่อวานปุ๋ย
แล้ว
พอดีกำลังหิวข้าวเที่ยงเขาบ่เอิ้นดอกกันซ้ำมาแจ๋
<laughs> พอดีแล้วครับเล่าวานปุ๋ยแล้วมารับมาเล่าวานปุ๋ยรับร่วงครับพี่น้องฝนมาวันนี้ก็สิได้กินอยู่ที่เขาบานเนี่ย
ครับ ว่างหันกำลังเก็บในบักแต่ว่าจะไปขัวซะเด้เออแต่น้อยเคยไปขายกับแม่ขัวในบักแต่ครับคันสนิทคันสนิทแจ๋นี่
<laughs>
มันสิแพงกว่า คันสนิทบ่แจ๋นี่มันสิถูก
อืม
มันคนละอย่างกัน
อันเขาติดน้ำมันแม่นยังอันไอ้น้อมอันติด
ติ่งมัน
ติงดิ <laughs> เอาเนี่ยมาแซ่บๆกับบ่าวปุ้ยกับบ่าวถนอมครับมื้อนี้เว้าแต่เลี้ยงในบักแต่มันเนาะสิได้กินข้าวผู้ลางคนสิว่าพี่น้องเอ้ยยังได้มาแซ่บๆกันครับ
<laughs> อ่า เมนูหอยตีมื้อเนี่ย
หอยครับหอย
ปาดโธ่
จัดเลยพี่น้อง
เอาเอาหาดเลยติปุ๋ย
ลวเลยหาดเลยหาดเลย
ตายที่บ่ท่านบ่าวปุ้ยนี่ <laughs> ยามสิกินแต่แท้บ่โง่เด้บ่มันเคยไหมเด้เคยเท่าหรอ
<laughs> มามาพี่น้องจัดไป ซิมเบิ่งพี่น้อง ไว้มันคักอยู่ล่ะผู้เฮ็ดแต่ผู้กินสิเป็นไดบ่
กินแต่ผักก่อนแล้ว
<laughs> มามาพี่น้องมามาโซยกันครับมื้อนี้
ก่อนเบิ่งตัวอย่างก่อน
มามาพี่น้องมา โซยกันพี่น้อง
กินทั้งเปลือกเลยบ่
อืม
โอ้ คักเนาะ ผู้ได้ไข่ผู้ได้ป่วยสิอยากนำบ่าวปุ้ยพุ่นล่ะ
อืม เอามาให้น้องแซ่บอีหลี พอดีครับลงเอามาวานปุ๋ย
เออกินจังได๋กินทั้งเปลือกเลยบ่
หอยจงไว้แน่เปียกอืม
<laughs> บัดอีปูคือยำเบิดซะน่ะ
อืม อืม
โอ้ยมันกินบ่ได้เบิดดอกบ่าวปุ้ยมันติดเปลือกมา
อืม
เสียดายหลายยำทั้งเปลือกคือพ่อใหญ่นึงว่านี่บ่
อืมซื้อแพงติ
มันซื้อแพง
อืม จังไรก็มากินกับบ่าวปุ้ยบ่าวถนอมนะครับมื้อนี้
ครับ ม่วนนี่บ่เฒ่าเทื่อเด้อืมพี่อ้ายเขาก็ตะดนเราได้หันบ่เฒ่าเทื่อเพราะว่าบ่
มามามา อืม
มันจะพูดเบ้าเนาะ
อืม
<laughs> แซ่บแซ่บ ผักชีพี่ได้มันแซ่บน่ะ
อืม
มาเด้อสู่ขู่สู่คน
สวยเหมือนกันครับมื้อนี้
กินอยู่กลางทง บรรยากาศแบบนี้ผู้ใดบ่ทันกินจะฟ้าเป็นหยัง
ผู้ <coughs> ผู้เฮ็ดก็ว่ามันแซ่บคักอยู่นะ
บ่หาแนวแก้ติ
อืม
หรือมันสิวินแดด
มันสิวิ่งเดือดอืม มันบ่แก้ผ้าแล้วนะ
<laughs> นี่เด้
อืม โอ้
น้ำน้ำมาทางหลังเฮานี่เด้
อืม
ของเขาติ
ข้าวก็มีเด้อ มามามา จำเป๊ะเลยเนี่ย
จำหมด บ่ซาดอกเขา
อืม
กลับมันหลาย
<laughs>
<laughs> นำเขามาปุ้ยแดดกำลังจะเปิดหัวล้าน
อืม
แดดบ่ายห่มกำลังจะไกล แต่ห่มบักแต่
หอยตัวหน่วยไง
แกบ่หรือสินำทั้งเปลือกรถบ่
อืม คักขนาด
เอากัดคำยังไงนั่นเนี่ยหน่อไม้เนี่ยกินแล้วผมเอ้ยลืมเห็นหน่อไม้ผมสิว่าอีก
มันบ่หายมันบ่เห็นเลย
<laughs> ลืมเบิ่งมันไว้แกเดียว มาเด้อเขา ยันบ่าวปุ้ยบ่เอี่ยมบ่เด้อมื้อเนี่ยข่อยมาย่ายกิน
หอยตัวหน่วยไง
เมืองอีสานก็มีคือกันนะครับหอยแครงเนี่ย มันมีแต่หอยกีบจี้หรือหอยกาบบ่แม่นเด้ ทั้งพี่แห่งหน่วยใหญ่
หอยแครง
หอยแครง เขาขายอยู่ตลาดแถวเขตบางขุนเทียนบ่แม่นหอยแครงในบ่าวปุ้ยรู้จักบ่หอยหยัง
หอยหยังอ่ะ
หอยหงายหอยข้าง
อืม
ว่ามันเขาบอกทะลึ่งบ่แม่นมันรูปลักษณ์คือข้างกระไตคนนี่นะ
ข้างมัน
เออมันเป็นหน่วยกาบแหลมๆ
หอยยังมียุงดำๆนำ
หอยแมงภู่ บ่หลอกแล้วมันจะได้กินหลาย
โอ้ เผ็ดอีหลี จุดจ้านขนาด
ข่อยคือว่าเผ็ดซั่นน่ะ
อืม
ว่าข่อยบ่ได้จำเนาะบ่ได้แท้ข่อยจำหน่อยๆ
บ่ต้องปอกออกคักเลยมันแพง
บ่
กินใส่น้ำกันเลย
เออบ่แม่นดอกครับบ่เป็นตาอิ่มมาแต่ทั้งยำน้ำก้นก็ได้ดอกเปลือกมันนี่
แม่น อืม
อันนี้ซะก่อนห้ามันบ่อิ่ม
พอดี <coughs> บ่าวถนอมเล่าลงมาวันปุ๋ยรับร่วงครับพี่น้อง
บ่ได้เมื่อง่ายดอกกับเขาก็บ่ได้ซื้อ
อืม
แปะอยู่ละนี่ล่ะห้องไม้นี่ล่ะ
บ่ได้เฟียแถวกกแต่เลยติ
<laughs> บ่ได้เฟือกกแต่กับกกให้กกอุ่น ปุ่น
<coughs> มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ผู้ลางคนมันหัวจักว่าในบ่าวถนอมเป็นผู้ใดปฏิวัติ เป็นพี่ใหญ่บ่าวปุ้ยล่ะพี่น้องเราก็มีช่องของเราอยู่บ่าวถนอมปากแปรวงเล็บพร้อม
เออ อืม
อืม
ปากแปรๆว่ามันสิกินได้คำใหญ่คือหมู่บ่คือเด้
อืม
อันน้ำปลาขี้เกียม กินน้ำในขวด แลบๆอิ่มแล้ว เฮ็ดซ้ำบ่ปีกันละ จักว่าสิเฮ็ดจังแหน่หาหม่องลงคันใดอยู่พี่น้องเบิ่งกันละกันเข้าไปเบิ่งกันแล้วกัน บ่าวถนอมปากแปร
โอ้ จูใจขนาด
มามาผู้ใดกินยังบ่ได้ก็เฝ้ากินยังได้ซะเด้อ
อืม
ถ้าผู้ใดบ่แซ่บก็แซ่บซะนี่ คักดู
กินเด้อประท่านทางนี้เด้อ อืมมันเปียกยำได้ครับนะ
อ๋อไม่ยังเฮ็ดซะอันปูนซะติล่ะ
รีไซเคิลอีก
อืม
บ่ยอมถิ่มเปียก
ไม่ใช่จวนไม่ใช่น้อยไม่ใช่จัน เผาเปลือกหอยเฮ็ดปูนเคี้ยว ผู้ปัญญาโบราณ มันแซ่บหลายเรื่องเบิ่งเขาเลยติ
เขาก็มีเด้อท่าน
เอาสิเริ่มสิเคลียร์แล้วได้บัดนี่ <laughs> หูจักเจ้าของแล้วก็เริ่มเคลียร์เริ่มเริ่มสิตึงแล้ว เริ่มทำทางเคลียร์แล้ว สำงัวละ อันอิ่มแล้วบัดนี้เริ่มสิสะได้บัดนี้ เอาเอา มันสิบ่เบิด
อืมบ่เป็นหยัง เกรงใจ เหลืออยู่บ่ทางนั้น
เบิดแล้วกุ้ง
เด้อ
ตากล้องเริ่มสิใจหายแล้ว
<laughs>
<laughs> เปลี่ยนกันนะมือรุ่นน่ะ บ่าวผู้เป็นตากล้องแม่วันศิลป์เป็นผู้กินตัวเนาะกลับกันตัว
โอ้ เข้าท่า
เขาทาปลาเลือกหมดแล้ว
โอ้มันกินได้ไง มาเด้อพี่น้องมาเด้อ สุดยอดดีมันเนี่ย
ต้องหาผู้กินเก่งๆมาเนาะ
อืม
บ่าวปุ้ยนี่กินไปกินมาเอาผู้ใดลักหยิบของกูสิไว้
<laughs>
<laughs> เบิดแล้วว่าแต่ว่า
ผักเจียแก้วสิก็แซ่บเด้
ยำถือลังหน่วยบ่บ่าวปุ้ย ลังหน่วยมันเป็นจังซี่ตัว
อันไหน เป็นไงอะ
มันบ่ทันค่ายไส้
อืม
<laughs> มวนขนาด ยำใส่กระโลดนัวเก่า
ว่า ว่า
เรือเลือด
ว่าเป็นหินสามคิ้วเดียว สวดปวด
<laughs> สวดแล้วก็บ่บ่ค่ายแล้ว
อืม
ต้นที่น้องสีนายแหละเรือเลือดล้นแล้ว สดอีหลีครับพี่น้องสดจนไส้ยังอยู่พุ่นล่ะเบิ่งหน่วยปัดนั่นล่ะมันยังถึง
โอ้ปวดเอาไปค่ายไว้เฮียนผสมปูนเสยบ่ติ
คันบ่เอาสิมันก็บ่สดดอกหอยเนาะ
แม่นครับ
หอยนี่ต้องอ้าครับ อืมจังซื้อคันหอยงับอย่าไปซื้อ
หอยเน่า
มันเน่ามาฮ้อนเฮือน เพราะว่าหอยหม้อนี่มันหอยน้ำจืดครับขึ้นจากน้ำเค็มมันตายโลด
บ่เรียกหอยแซ่บหมดเด้
ต้องเฝ้ามา
แต่ว่าหันเกินหกทุ่มไปมันบูดเด้ไอ้น้ำ
อืม
หอยหยังก็ซ่าง
มันเดี๋ยวบอกเขาตู้เนาะเรื่องบอกเขาตู้เนาะ
หาที่กินนั่นเกินเที่ยงคืนไปมันบูด มันอุ่นแต่ก็มาเอามาอุ่น
นี่เราเขาว่าอันคาถาหลวงพ่อ เงินทองบ่ธรรมดา
อืม
เฮ็ดได้ย้อนเงินย้อนทอง อัน เงินบ่ธรรมดาว่าซั่นหลวงพ่อว่าตกใส่หอยหอยก็อ้า
เป็นได
ตกใส่หญ้าหญ้าก็ตาย
อืม
ตกใส่ควายกลายเป็นลาภผู้แน่
โอ้
ตกใส่บาปกลายเป็นบุญผู้น่ะ
โอ้
อันนี้คำเว้ามันซุ่มมักม่วนนะสะดอกอย่าไปเลียนแบบพี่น้องเอ้ยนะฮะ
คืออย่างนั้น
มันสู้ความดีบ่ได้ดอกเองได้ก็ได้เออเงินก็สู้ความดีบ่ได้
นิทานความให้เจ้าว่าเด้อ
นี่เออ
เฮ็ดความดี
ให้ความดีไว้
ตกน้ำก็บ่ไหลตกไฟก็บ่ไหม้เพิ่นว่า
กิน จมเลยแล้ว
ห่วย <laughs> อืมปอดๆเลยเห็นบ่
ห่วยมันสิเหลือเด้อเออตกน้ำมันสิไหลนะจมปอดแล้วล่ะครับว่าตะเกียกตะกาย
ช่วยข้อยแหน่ติ หือ สิมันก็แซ่บเพิ่น กำลังเจริญพี่น้องเอ้ย
กิน กินเราพาเมียไปตึกแหต่อบัดนี้
อืม
เมียผมบอกบ่ทอง
อืม
พ่อใหญ่หนึ่ง
วางได้บ่น่ะวางได้อะ
เอาไป ว่านแหลงไปเนาะ ผัวเมียเรากี้ปลาไปถาผัว
อืมจีจีจังฟังบ่
กี้ทั้งฟัง
อืม
บัดทีนี้หมามาตัวหนึ่ง
อืม
ก็หมาเล่าละ
มาที่ญาติกินติ
หมาหมาสิร้อยกินปลาเล่า
อืม
เราบอกว่าทอง
มาวางได้บัด
แคะแล้วว่า
แค่
เดินเดินแคะว่ะแคะแคะพอนะ
<laughs>
<laughs> อนุญาตบัตรคำเด้อหันผู้ใดบอกบ่ทอง
อ่า
ผมมัวมัวนั่นซะดอกเออ
นี่เราเราเบาเลี้ยงนิทานก่อนสิเราพี่น้อง
หัวตัวเรือว่านี่ แขที่เท้าแขที่ว่า
อ่า
เบาหอดแห
เปื่อยยานแช่
ย่านแข
ไปอุลุด
หูอยู่ว่าเมียเว้าองซี่แต่บางครั้งบ่ไปตาเว้า
เออลงน้ำ
มันกำกวมมานะ
ลงน้ำเดียว
ย่ำลงน้ำมันสิละกับถือมีดนั่นสิละบ่เป็นตาหยอกแกหยอก
อืม
มันมันผิดพลาดได้ก็ฮู้อยู่ว่าเมียเว้าแนวนี้น่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามันแขอีหลีกูสิรอดบ่ซะได้
อืม
เราก็ตั้งแต่เริ่มต้นลงไปเอา แหไหมเอา
ตกลงได้
อ่า
<coughs> ตกลงได้กี่บ่ปลาตัวนั้น
ก็ได้กี้อยู่หั่นแล้ว
เจ้า
อืมถ้าเรามันขึ้นมาก่อนแล้วปลาตัวกี้นั่นน่ะ เออใครตัวเราหาแหพอน่ะ อันบ่เก่งทั้งกินและเก่งทั้งบ่ <laughs> เนี่ยยิ้มน้ำบ่เด้อข่อย เอาแซ่บซะเด้อ บ่าวน้อมอยู่เหรอยายน้อม
ให้ท่านก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาเลยครับผมบ่าวปุ้ยจุผักครับ และบ่าวถนอมพี่น้องปากแปรวงเล็บเล่านั่นนะ
ครับผม เออ
เฮ็ดซีรวยเป็นหยังกับแม่เล่าเนี่ยครับอยู่แถวจังหวัดนนท์ล่ะพี่น้อง
อืม
อันไหนมื้อนี้ว่าสำนีกันพี่น้องคลิปหน้าพบกันไหมโชคดีและมีความสุขผมบ่าวปุ้ยพร้อมมาถนอมครับกล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดีครับผั
ครับ สวัสดีคร บ
มจิ้วๆฝากไว้นำแม่เด้อพี่น้องเอ้ย